นี่
และลูกรีวิวมีส่วนลดหรือเปล่าไม่ลดแล้วใช่ไหม
ซื้อ ไม่ตัวนี้เป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งแล้วลูกค้า
ก็เท่ากับว่าลูกค้าจ่าย เรา อ่า
สองพันสองเอ้ยสองพันสี่เอ้ยสองพันเก้า
สอง สองพันสองพันสองพันเก้าได้ผ้าในราคาสองร้อย กิโลเพราะว่าหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ จ่ายสองพันเก้าได้สองร้อยโล
มันคุ้มเกินไป
แล้วก็ใช่ลูกค้าถ้าขายขายงานหนาวจะมีลูกค้าบาง บางท่านที่แบบขายงานหนาวแบบขายต่างประเทศหรืออะไรหรือว่าแบบเป็นงานเปิดเช่าชุด ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ซื้อเก็บได้เหมือนกันนะซื้อไปคัดขายได้ลูกค้าจ๋าคุ้มราคานะ สองพันเก้าสองกระสอบ เวอร์มาก
คุ้มมากอันนี้ก็แบบแต่งเฟอร์แบบเนี้ย
อุ้ยนี่ เออใช่แต่ง fur แบบนี้ เป็นลูกฟูกด้วยลูกฟูกแต่ง fur สวยมากลูกค้า เนี่ยงานบุขน อุ้ย New Balance ค่ะ
ว้าว
นี่ ชึบ มี hood มี big logo
ค่ะว้าว big logo ด้วยค่ะ
อุ้ยสวยหลัง
ใช่ ซื้อเก็บไปขายช่วงหน้าหนาวหรือไม่ก็แบบขายลูกค้าที่แบบ ไป ต่างประเทศ ช่วงปลายปีอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเก็บขายเก็บไว้ขายได้ ตัวนี้เหลือเหลือกี่กระสอบนะ
ตัวนี้เหลือกี่กระสอบครับแบ็คเค้ก ยังมีอยู่นะ
ร้อยกว่าก็ใช่ใช่ลูกค้าแต่ว่าก็มีลูกค้าหลายท่านซื้อไปตุนกัน ค่อนข้างเยอะแล้วนะซื้อที่ก็สองกระสอบสี่กระสอบอย่าซื้อไปตุนเก็บขายงานหนาวได้เพราะว่าราคามันดีลูกค้าจ๋า ประหยัดต้นทุนลูกค้าไปเยอะมาก อุ้ยขออนุญาตติดกระดุมแป๊บหนึ่งนี่ งานหนาวหนาวหนาหนาวแบบนี้เลยลูกค้า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะตัวนี้แล้วก็โปรหนึ่งแถมหนึ่งมีวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะอุ้ย แก
ประจันปะเนี่ยไม่ใช่แจ็คเก็ต้
บ้าไปแล ว
ตรงแจ็คเก็ตไฟครับสวยจัด
วิง สวยมากลูกค้าไปเปิดลุ้นงานวินเทจแบบนี้ก็ได้นะ
ใช่
นี่
อุ้ยแค่นี้เท่จัด แดง
พ่อเขาใหม่มาก
เท่มากลูกค้าถ้าขายแบบแนวแฟชั่นไม่สนใจอากาศนะ เอลิเซ่ค่ะ
ว้าว
โอ้
เฮ้ยสวยจัง
สวยมาก
เอลเซ่หูป้าย
ซื้อไหมคะ
สุดยอด ป้ายแบบป้ายเนี่ย สุดยอด
แปดดาวกระสอบแปดดาวทางโกดังยังไม่มีนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่างานงานเด็กเล็กงาน baby อย่างเงี้ยเรามีแต่ว่าไม่ใช่ของแปดดาวนะลองทักสอบถามหลังบ้านดูได้นะคะว่ามีเป็นงานป้ายไหนมั่งนะจ๊ะ อันนี้แกปป้าค่ะ
ป้าจ้
ครับ
นี่
เอ๊ะ
จ๋า อะไรเอ่ย
ข้างนอกเป็นอย่างนี้ดูข้างในดิ
บูขนเหรอ
โอ้โหแบบขนหนาจัด กันหนาวกันหนาวจริงอันนี้ไม่ป้ายนะ
ใช่กันหนาว อันนี้งานกันหนาวนะ
ข้างนอกข้างใน กันหนาวจริง
นี่มีคอ
อุ้ยใส่ได้สองด้านหรือเปล่าพี่แม็ก
น่าจะใส่ได้สองด้าน
นี่
ได้ไม่ได้
ไปซื้อช่วงหน้าหนาวไม่ได้ราคาดีแบบนี้นะลูกค้าจ๋า นี่ อุ้ย
เอ
งาน
อ
ดีมากใหม่มากอุ้ยตัวนี้ไซส์ดีเวอร์
จริง ดูดีมาก
สวยมากค่ะ
เป็นแบบว่ากันหิมะ
นี่มา
บุนวมบุขนกันหิมะลูกค้า
ลูกค้าเอาไปลงขายในกลุ่ม
ใช่ ช่วงปลายปลายปีขายดีนะงานแบบนี้อ่ะลูกค้าแต่ว่าเราเอามาเซลล์ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราท้าอากาศร้อนด้วยการเอางานหนาวมาเปิด นี่
ใช่แล้วตุนไว้ขายหน้าหนาวนะลูกค้า
ใช่แล้วก็มันเป็นงานโปรหนึ่งแถมหนึ่งวันสุดท้ายลูกค้าจ๋าก็เลยเอามาเปิดให้ เปิดให้ลูกค้าได้ชมงานนิดนึงว่างานออกประมาณไหนถ้าแบบว่าใครขายงานแนวแนวนี้อยู่ก็ซื้อตุนได้ลูกค้าราคาดีนี่อันนี้ติดงานหนังแบบนี้ไปนะแต่ว่าหนังมันอาจจะมี
กรอบ
กรอบใช่มันอัดก้อนมาเนาะ อุ้ย ฉันเห็นนะ ขออนุญาตดึงก่อน
ฉันเห็นนะ
ระวังวัว
แอดมิวทำไร
มามาผมช่วย
<laughs> ฉันเห็นอันนี้มันมันเตะตาฉันอะ
โอ้โหคุณไม่เตะได้ไงอะ
ฉันอดใจไม่ได้
ไม่เตะได้ไงอะ
อดใจไม่ได
มัน้เตะตาน่ะลูกค้าอลิเซ่อีกตัวหนึ่งค่ะ
อดใจไม่ไหว
แอดมิวจะไม่ทน
อันนี้ตัวที่สองแล้วใช่ไหม
โอ้แล้วดู
ใช่แล้วดูงาน
อุ้ยลูกค้า
วินเทจเวอร์
แล้วดูป้ายเขา
อุ้ยตัว
ป้าย
อ่ะ
ตัวนี้เปิดประมูลได้เลย ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยแน่นอนตัวเนี้ย
ใช่ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยแน่นอน
เนี่ยลูกค้าไปเปิดไปเปิดลุ้นงานแนวแนวนี้กันได้ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ฮะสองพันเองเหรอ
ใช่สองพันเก้า
สองพันเก้า
พันเก้าร้อยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
สองพันเก้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตกกระสอบละพันสี่ห้าสิบ เอาไปเปิดลุ้นงานแนวแนวเมื่อกี้ออกนี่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 
มีหนังอีกตัวหนึ่ง
นี่ลูกค้า เดี๋ยวนะขออนุญาตจัดทรงมันก่อนนะ
ขออนุญาตเช็คกล้องหน่อยนะครับแอด
เช็ดเลยจ้า
แต่เขาได้จับมือเขาหรอ
มียีติดไปด้วยนะแต่ว่าสวยนะ
สวยเนี่ยยีนบุขนลูกค้างานที่มันสะที่เราแบบสามารถเปิดลุ้นได้ในกระสอบเนี้ยมันจะเป็นงานประมาณแนวแนวเนี้ยนี่แล้วก็นี่
โอ้ย
ขอบหนัง
จีอิน
โอ้เท่จัด
ขอบหนังชีอินแต่สวยมาก
เท่มากจ้า
นี่
แล้วหน้าหนาวก็จะมาถามกันนะว่าเสื้อเสื้อกันหนาวหายไปไหนหมด
งานบุ ใช่ ใช่ถ้าแบบว่าลูกค้าบางท่านเนี้ยเขามีพื้นที่เก็บของอ่ะเขาก็ซื้อตุนไว้เพราะราคามันดีใช่ไหมแล้วพอช่วงหน้าหนาวอะของมันจะแบบ ของมันจะขายออกไปได้เยอะแล้วมันจะขายหมดมันจะเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ทันขายลูกค้าแบบความต้องการลูกค้ามันจะมากกว่า สินค้าที่เรามี ถ้าตอนนี้นะมีพื้นที่เก็บก็ซื้อซื้อเก็บตุนได้เลยลูกค้า ตกกระสอบแล้วพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นร้อยกิโล
ถูกมากครับ
อุ๊ย
เฮ้ย ไอ้ว่า
อุ้ยสวย
สวยอ่ะ
นี่
โอ้โห
แบบนี้ไม่ใช่งานแก่นะจ๊ะลูกค้าแบบนี้แม่งวินเทจนะ วัยรุ่นแนววินเทจเขาใส่กันประมาณนี้แล้วราคาดีด้วย นี่บุคคลแนวนี้ก็เก็บไปขายช่วงปลายปี
เออแม่งเฟี้ยวอ่ะ
นี่นี่นี่ อุ้ยกระสอบนี้งานสวยอยู่นะ นี่ งานแต่งผ้ากำมะหยี่อุ้ยฝั่งไหนนี่นี่ สวยมากลูกค้า พูดถึงถ้ามันไม่ใช่หน้าหน้าร้อนอ่ะมันราคาพันสี่ห้าสิบแล้วเปิดลุ้นงาน งานแบบว่างานวินเทจหรืออะไรเงี้ยงานแต่งโค้ชชามัวหรืออะไรมันคุ้มนะราคา ลูกค้าทำทำกำไรกับงานนี้ได้แน่นอน
สีม่วงมา
แต่ว่าบางท่านอาจจะคิดว่าแบบมันยังหน้าร้อนอยู่เลยซื้อไปก็ไม่ได้ขายอะไรถ้าแบบว่าลูกค้ามีพื้นที่เก็บ เก็บแล้วก็ไปขายช่วงหน้าหนาวอ่ะ ขายดีแน่นอน นี่ โอ้
พาไปกินข้าวมันหมดแล้วมั้ง
<laughs>
งานนี้ไม่ง้อแบรนด์
โอ้ยลูกค้าอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวหนูมีเปิดงานนี่นี่งานอ่ะงานหน้าร้อนร้อนมั่งมีกางเกงคูลอดป้ายแพนด้า นี่
ไป
เดี๋ยวมีเสื้อแขนยาวใช่ไหม
ใช่
นะครับเสื้อแขนยาวชาย
เสื้อแขนยาวชายไซส์ใหญ่แล้วก็มีกางเกงคูลอดอีกนะลูกค้าของป้ายแพนด้า
ไซส์ใหญ่
แอดมิว
จ๋า
ออกมาอีกตัวหนึงแล้ว
เอลิเซ่อีกตัวหนึ่งแล้วตัวนี้มีสามตัวเลยกระสอบนี้
แล้ว
อุ้ยข้างหลังโลบิ๊กโลโก้สวยมาก
เจอสามตัวเลย ไหนรอดูข้างหลังก่อนลูกค้ารอดูข้างหลังนะ มาโอ้โห
สวยมากลูกค้า
ไอ้นี้ออกให้หน่อยสวยครับ งานดี
อุ้ยนี่ งานมัน งานสวยนะลูกค้า
นี่ข้างล่างยังมีสวยเยอะเลยแอด
โกยเลยค่ะ
เปิดยังไงนี้งานเดียวคนไม่รู้
โอเค ไปกันต่อ อุ้ยนี่
ต่อ
อันนี้เป็นเหมือนทรงขอบเลยลูกค้าจ๋า สวยมาก อุ้ยอันนี้อะไร ลูกค้า
อุ้ยอันนี้สวยมากเลยค่ะ
นี่ สวยมาก
สีเขียวตัดกับสีดำ
ใช่
สวยจัง ลูกค้าอยากดูงานเด็กกันเหรอคะ
อุ้ย มาเดี๋ยวเราไปกันงานอื่นต่อเลย เดี๋ยวลูกค้าหิวข้าวนะคะ เดี๋ยวหนูเปิดงานสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวหนูจะไปทานข้าวเหมือนกัน อุ้ยชุบ นี่
ลูกค้าจะคิดว่าแบบว่าทำไมเราถึงแบบอัดงานหนาวให้เขาเยอะ
ใช
เพราะว่า
่ เพราะว่าราคาโปรมันคุ้มใช่
นะราคามันดีด้วย ก็คืออยากให้ลูกค้าตุนไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยว
ใช่อยากให้ลูกค้าตุนเก็บ
มาช่วงท้ายปีปุ๊บของหมด
ท้ายปีก็เป็นราคาปกติแล้ว ไม่มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้ด้วยลูกค้า
ของหมดไม่มีโปร
อยากให้ลูกค้าได้โปรดีๆแบบนี้ไปนะจ๊ะ เอามา
รักและห่วงใยสบายออเดอร์
<laughs> ไปจ้า
รักและห่วงใยจาก
อุ้ยตัวนี้อ่ะ เก๋มาก
ว้าว
ไปกันต่อ เดี๋ยวหนูเปิดงานสุดท้ายแล้วนะจ๊ะลูกค้า อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะ
อย่า แล้วสุดท้าย
อุ้ย
อ่าแอดมิวลูกค้าอยากดูงานเด็กจ้ะลูกค้าบอกลองงานเด็ก
นะ
งานเด็ก
เด็กต้องอาจจะเป็นช่วงบ่ายเนาะ
อืม อาจจะมีช่วงบ่ายมานะลูกค้า เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เบิกของมาแล้วของ อยู่อีกโกดังหนึ่งอุ้ยดูงานหนังตัวนี้ แล้วงานเด็กก็
อุ๊ย
รอติดตามเป็นเดือนเดือนพฤษภาคมดีกว่าลูกค้า เพราะว่ามันจะมีงานเข้ามา ใช่ เพราะงานหลาย ๆ ตัวที่หมดไปอาจจะมีอาจจะเข้ามาเพิ่มในเดือนพฤษภานะคะ รอติด อุ้ยอยากแกะอันนี้แต่ว่ากลัวมันพัง
ไม่ทาง
รอติดตามได้นะ ลูกค้าจากงานเด็ก งานเด็กที่ถามถามหากันนะ เดือนพฤษภา
มีงานหนังออกกี่ตัวแล้วนะแอด
สามสี่ตัวได้แล้ว
อุ้ยหลายตัวแล้วนะคะ มีทรงขอบด้วยตัวหนึ่งหนูชอบมาก
ใช่นี่
ของชีอินใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ งานหนังสวยมาก
งานหนังก็ทำราคาได้นะลูกค้า แต่ว่าต้องเป็นคนเล่นงานแนวนี้จริงๆอ่ะ
งานหนังออกไปสามแล้ว
ใช่ โอเคเดี๋ยวอุ้ยอันนี้อะไร
สวยนะเนี่ยไม่ใช่จริงแล้วแบรนด์ก็เยอะ
นี่ เดี๋ยวเราไปกัน